อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับนะ <laughs> เออวันนี้มาทานข้าวด้วยกันนะครับนะ ก็วันนี้ก็ตำส้มตำนะครับเผ็ดๆนะครับนะ อืม ก็ แกงบวบ ใส่ไข่นะครับ <laughs> ก็เจ็บจากสวนนะครับเจ็บจากสวน อืมก็ ปีต้มต้มหัวปีนะครับนะ ต้มหัวปีแล้วก็ ทอด ไก่กระเทียมพริก ไทยดำนะครับนะ อืมก็ <laughs> ผักดองนะครับส้มผักนะครับส้มผัก อืมก็ นี่นะครับ <laughs> ผักกับนะครับนะกระถินหลังบ้านนะครับนะหลังบ้านเจ็บเอา ก็มีอยู่มีกินแล้วก็ ข้าวกระติบน้อยๆนะครับกระติบน้อยๆเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เออกระติบน้อยๆนะครับ นึ่งใหม่ๆร้อนๆนะครับนะมา ลองดูถ้านึ่งใหม่ๆมัน มันก็จะอร่อยนะครับตามตามปกตินะนะครับ ลองทำกินใหม่ๆร้อนๆนะครับนะ อืม ส้มตำจัดๆนะครับนะ อืม ลองหัวปีนะครับ อืม ก็อร่อยนะครับเนาะ ผักดองครับ เปรี้ยวพอดี นะครับ กระถินครับ <laughs> เก็บหลังบ้านนี่ครับ กินง่ายๆมีทุกอย่าง ที่กินได้นะครับกินทุกอย่าง ที่มีนะครับนะ อืม ตอนน่องไก่นะครับ อืม อร่อยเนาะ หมักหมักไว้หลายวัน <laughs> มามามาครับเพื่อนๆมาครับ อร่อยอยู่ แกงบวบ ใส่ไข่นะครับ เก็บมานะครับ เก็บจากสวน อืม ถ้าซดน้ำหน่อยๆนะครับ ข้าวข้าวต้องซดน้ำถึงจะอร่อย มามามาครับเพื่อนๆมา จัดจัด <laughs> ต้องเผ็ดต้องร้อน <laughs> ต้องเผ็ดทั้งร้อนนะครับนะ มามามาครับเพื่อนๆ มามามาครับ